สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับเกม Happy Wheel Happy Wheel Happy Wheel เฮ้ยพอเหอะพอเหอะ ตอนนี้นะครับเราจะมาเล่น Happy Wheel กันนะครับผมที่ผมเล่นดีคือเล่นโทรศัพท์นะครับ ในคอมเนี่ย ถ้าเกิดผมเล่นเนี่ยมันจะมีหลายหลายเลย แต่ว่าผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ ผมก็เลย มันก็เลยเป็นด่านแบบนี้ไปนะครับ ไม่มีด่านให้เลือกนะครับ เอาละ เราจะมาเริ่มเล่นด่านแรกกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละ สำหรับใครที่รอคลิป Minecraft คู่หูสุเพียอยู่เนี่ย ก็รอต่อไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ดิ มันจะมี Minecraft คู่หูสุเพียนะครับกับ อะไรวะมันแอนิเมชันคู่หูสุเพียหรือเปล่าแอนิเมชันหรือ animator นี่แหละครับ ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ นะครับผม แต่แบบใครที่รออยู่ก็รอต่อไปก่อนนะครับ เพราะผมก็ต้องใช้เวลาในการทำนะครับแต่สำหรับใครที่ดูไอ้คลิปที่ผมสอบติดโรงเรียนสคไปแล้วเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าผมแบบวาดรูปแล้วก็ลงสีเป็นแล้วนะครับ เอาละหลังจากนี้ผมก็จะลงสีด้วยนะครับ แต่ อาจจะมาช้าหน่อยนะครับ อาจจะเดือนหนึ่งมาทีนึงอะไรประมาณเนี้ย อาจจะสัปดาห์หนึ่งมาทีนึงก็ได้ อาจจะ3 สัปดาห์มาทีนึงก็ได้นะครับ อาจจะไม่ได้นะครับ ก็ดูก่อนนะคะว่าคลิปไหนยาวคลิปไหนสั้นนะครับ เอาล่ะเราก็ได้มาด่านต่อไปแล้วนะครับแบบปีวี ดิฉันมาอยู่ที่นี่ดิงเอ้ยที่นี่มาเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนี่บอ แล้วกูมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย Happy Wheel Happy พระเจ้า เฮ้อเจ้าชื่อชาฟีรันนิ่ง เอาล่ะ มันมีหลายด่านเลยนะที่ทำให้ผมหัวร้อนได้นะไม่ต้องไปถามกันนะครับ ว่าทำไมผมถึงหัวร้อนนะครับ กำลังหัวอุ่นๆเลยนะครับผมแต่ตรงนี้ปั๊บเราก็ต้องไปทางนี้นะครับ เกมนี้มันก็บังคับยากเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่บังคับง่ายๆนะ มันกะอะไรที่อุบาทสุดๆนะครับ กับเกม Happy Wheel ในโทรศัพท์นะครับ อาจจะเป็นอะไรที่อุบาทสุดๆที่ได้นะครับสำหรับ Happy Wheel ในโทรศัพท์นะครับ เอาล่ะเราต้องผ่านด่านนี้ให้ได้นี่เป็นทุกคนแล้ว ฮูรา เฮือ โอ้ยฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ชึบเอื้อ ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ เอื้อ พอเฮ้ มาด่านนี้บ้านะด่านนี้เป็นด่านที่ผมหัวร้อนสุดๆนะครับ ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้สโลลี่เหรอ ใช่แล้วใช่ ไม่ยอมแพ้ เย่ผมมาได้แล้วนะครับ หัวอุ่นๆเลยนะครับหรือว่า ไม่ผมจะไม่ สัตว์ เราจะไม่ ลืมถอยหลังผมจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาดผมจะไม่มีวันยอมแพ้ เอาล่ะตั้งจิตให้สงบแล้วเราจะไปได้ ฮึจื้อฮึจื้อ ฮึเจ้า ฆ่ากูเหอะนะ ไม่เล่นต่อแล้วนะ เอาละเราได้มาอยู่กับด่านนี้นะครับซึ่งเฮ้ยไอสัตว์เอ้ย ไม่เอ้ยโอ้อะไรวะมันเร็วกว่าตลอดเลยอ่ะตายหายแล้ว ไม่รู้สึกว่ากากจัง ชื่อ โชทาโร่ ชื่อชุบโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้เฉียดไปนิดเดียวจะตายหาแล้ว เอาว่ะ เอาวันนะ ยังไม่แพ้ ยังไม่แพ้ยังไม่ แพ้ ไม่จะ ว้าผ่านไปได้ แต่อย่าเพิ่งไว้ใจไปอย่าเพิ่งหลงกลมัน มันยังมีสิ่งที่น่ากลัวมากกว่านั้น ฮัจเจ้า สิ่งที่น่ากลัวมากกว่านั้นก็คืออะไรรู้ไหม มันคือด่านถัดๆไปยังไงล่ะอย่ายอมแพ้นะจ๊ะ จะนะ โอ้โห นี่แหละด่านต่อไปนี่แหละคือสิ่งที่กูเกลียดมากที่สุดในโลกเลย สิ่งนี้กูเกลียดที่สุด ในโลก เฮ้ย ไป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 เฮ้ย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 กูลงทางไหนไปลงทางไหนไปลงทางไหน
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?